โสรดาพลเศรษฐ์นะคะได้รับผิดชอบนะคะเป็นพิธีกรในการ งานเลี้ยงสังสรรค์นะคะสำหรับ แขกขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ร่วมนะคะแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ จบสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้นะคะแล้วก็การแสดงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สุวิทยานะคะจากชุมนุมนาฏศิลป์แล้วก็ชุมนุมดนตรีนะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็ จะเป็นการแสดงนะคะที่ทุกๆท่านนะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะพบปะ กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ กล่าวขอบพระคุณนะคะทุกท่านในโอกาสนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอสวัสดี อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนคลับของอนันต์ไมค์ทองคำ6ของเรานะครับ วันนี้ได้ทราบจากครูเซมว่าพวกเราจะมาแสดงความยินดีกับอนันต์นะครับซึ่ง ได้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานคือม.6 นะที่จริงทางโรงเรียนก็ไม่อยากให้จบหรอกว่า นะครับ เขาบอกว่าครูมาบอกผอ.ว่าผอ.อนันต์ไม่จบอ่ะปีนี้ทำไมไม่จบอ่ะ เวลาเรียนไม่พอว่างั้นเราให้อยู่ต่อนะ ผมก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เขาทำชื่อเสียงให้โรงเรียนเนาะทำให้เราโรงเรียนได้รับอะไรหลายๆอย่างจากแฟนคลับของอนันต์ไม่ว่าจะเด็กพักนอนเด็กอะไรต่างๆนะเห็นมากันบ่อยนะครับก็มา ถ้าเราไม่มีอนันต์เราก็ไม่มี วันนี้นะครับนะโรงเรียนเราก็ไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอนันต์นี่ก็สร้างชื่อเสียงให้กับ โรงเรียนของเรานะครับก็ในโอกาสที่อนันต์ได้จบการศึกษาภาคบังคับม.6 และจะไปเรียนต่อระดับมหาลัยนะทางแฟนคลับก็มายินดีกันเยอะนะครับมายินดีนอกจากมายินดีแล้วก็ยังเอาของ นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินมาให้กับนักเรียนไม่ได้เฉพาะนักเรียนที่จบนะนักเรียนทุกคนที่มาในวันนี้รวมทั้งครูผู้ปกครองนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนอกจากนั้นได้ข่าวว่าจะมีการมอบทุน ให้กับนักเรียนนะครับทุนให้กับนักเรียนแล้วก็จะมอบเงินสนับสนุนให้โรงเรียนไว้ดำเนินการในปีต่อไปอีกนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณในณที่นี้นะครับและขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งปีหน้าอนันต์บอกแล้วว่าจะมารับน้องวันประถิมนะจะมารับน้องวันนั้นเดี๋ยวก็มารับอนันต์อีกทีปีหน้า <laughs> อนันต์จะมารับน้องไม่ได้นะนะครับก็บอกอนันต์ไปแล้วยังไงครับปีหน้าก็มารับน้องหน่อยเนาะเราจะได้แขกจะได้เยอะๆอย่างนี้นะมีรู้สึกว่าอบอุ่นนะชื่นใจนะครับดีใจที่ท่านมากันนะครับก็ขอถึงวันนี้อาจจะต้อนรับไม่ดีนะเพื่อที่แบบบุฟเฟ่นะแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะกินกันตามสะดวกตามง่ายๆอากาศมันก็ร้อนเนาะมันเนี่ยพัดลมก็ไม่หมุนอ่ะเดี๋ยวหลังต้องหาเงินติดแอร์แล้วมั้งห้องอาหารเนี่ย นะครับนะติด
ผอเขาพูดนะ
ล้อมรั้วติดแอร์เลยนะเราที่หลังมาจะได้เย็นสบายกัน นะครับก็ไม่เป็นไรก็ต้องขออภัยนะครับตอนนี้แต่ก็ด้วยน้ำใจของพวกท่านทุกคนนะครับถึงจะมาไกลจากเหนือเชียงใหม่นะจากใต้โอ้โหก็ มากันนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ พวกเราได้สนุกสนานกับวงดนตรีของโรงเรียนแล้ววันนี้ทางอนันต์ก็จะร้องกล่อมให้เราฟังหลายๆเพลงเนาะเพราะว่าเป็นลูกศิษย์เป็นอยู่โรงเรียนไม่เกี่ยวกับ การแสดงทั่วไปนะครับไม่ใช่เป็นการหาเงินหาทองนะครับออกวิกนี่เป็นการแสดงเป็นการร้องของโรงเรียนนะครับวันนี้ก็จะขอให้พวกเราได้ อยู่ร่วมกันจนเลิกกันนะครับคิดว่าประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงเนาะไม่เกิน2 ชั่วโมงนะก็เราก็ จะเลิกท่านได้เดินทางกลับกันเพราะท่านมาไกลครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
นะครับกล่าวขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับที่พบปะนะครับพูดคุยกับแม่แม่แฟนคลับอนันต์ไมค์ทองคำ6นะครับ หลังจากนี้นะครับจะเป็นการแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งนะครับเบื้องต้นของโรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยานะครับขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
ไปร้องหน่อยไปร้องโชว์หน่อยแม่อมจิแม่อมจิขึ้นร้องโชว์หน่อย ไปแล้ว
กว่าจะไปยื่นบัตรกว่าจะไปอะไร
ไปยื่นเอกสาร
อีกน่าจะนานอยู่ น่าจะอีกสักพักหนึ่งไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายไงเพราะผมต้องไปยื่นที่แม่ต้านก่อน
วันนี้ได้มาแล้วก็
แล้วก็ได้หนังสือไปแล้วถึงจะไปแม่สอด จริงๆผมบอกว่าผมจะมายื่นแม่ตานตั้งแต่เช้า พอดีวันนี้ผอผมไม่อยู่ ยัง ให้นาร้องต่อ
ยังไม่มี
ลูกนั่งดีๆลูกบังกล้องแม่ แม่ถ่าย
มานั่งลง
ให้นาร้องต่อ ไปดูมาร้อง
ยังไม่ สวัสดีครับผมสวัสดีแม่นะครับสวัสดีคุณครูทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาในงานนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณคณะครูนะครับท่านผอ.นะครับผม ก็ ลองฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับผมนี้อยากจะมอบให้กับคุณครูทุกคนนะครับที่คอยรักแล้วก็เอ็นดูนะครับ ผมมาอยู่นี่3 ปีนะครับก็ดีใจครับที่ได้มาเจอครูทุกคนนะครับ เป็นก็ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูผมนะครับขอบคุณมากครับ จริงก็ไม่ต้องฟังหรอกเพราะว่าแม่ฟังที่อื่นเบื่อน่าจะเบื่อแล้วครับผมทำงานทุกวันนะครับ จริงวันนี้ผมตั้งใจก็ไม่อยากร้องว่าพอให้ร้องครับเพราะว่าไปที่อื่นแม่ก็น่าจะได้ฟังจนแบบเบื่อกันแล้วครับ <laughs>
สถานที่เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน
เออใช่จริงผมอยู่ตรงนี้กับไปบนเวทีอันนี้ตื่นเต้นกว่านะฮะไม่รู้เป็นยังไง ด้วยหลายอย่างคือเก่งตัวแบบนี้ด้วย <laughs> ตื่นเต้นครับ อะไรแม่ อ๋อใช่ถ้าไม่เป็นไรไม่ต้องมาเต้นให้เป็นเพื่อนครับเนี่ย มันจะ ลดความตื่นเต้นครับ ครับเปิดเพลงแรกครับผม ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จะรึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีใจ คนครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอเขียนคูณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นเพียงดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกวันกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บนชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชูครูใน ดวงใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณสุบเบอร์ครับทุกคนนะฮะผม ก็จบไปนะครับเพลงนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนจริงครับขอบคุณคุณครูด้วยนะครับแม่ๆด้วยครับ ก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งแล้วผมจะได้เรียนถึงแบบจบม.6 ครับผมเอาจริงมันเป็นที่อะไรที่นานมากนะครับกว่าจะเรียนอนุบาลจนถึงม.6 ก็เป็นที่นานนะครับผมก็จากนี้ไปก็ คงต้องออกไปใช้ชีวิตที่แตกต่างจากทุกวันที่เรียนมานะครับเพราะว่าถือว่าเรา อยู่ม.6 ม.ตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 ก็ยังอยู่ในความดูแลของครูถือว่าเหมือนว่าครูก็เป็นเหมือนผู้ปกครองนะครับที่ต้องดูแลใกล้ชิดครับผม อะไรครับผม อะไรครับ จริงชอบครับเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ ในคืนที่คอยนั่งคอยจนเหงา เอาข้างเกยเขา คอยเขากลับคืน แสงดาวก็เลือนแสงเดือนก็หาย ไร้คนข้างกายโทไร แม้เงา มันเหงา จนเหงา อย่างนี้ ไม่มีแสงไฟส่งให้จ้องมองเงา มันเหงา จนเหงา มันหายไร้คนข้างกายอยู่ได้ก็เพียงลำพัง คำว่ารอไม่มีตัว ก็รอเหมือนเดิม มีเงามาเพิ่มพร้อมทุกเติมเสริมด้วยความเศร้า พื้นดินสูงต่ำมันช้ำด้วยน้ำตาเรา วอนเดือนฝากดาวส่องสกาวงอ เงา ฉันคืน จากนี้ไปแม่ๆขอฟังคนละรอบนะครับ เชื่อว่าฟังคนละรอบจะได้ขึ้นประมาณสัก50วิวได้ครับวันนี้ครับ
เย้ตอนนี้ล้านกว่าแล้วลูกล้านกว่าแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ล้านกว่าวิวแล้วตอนนี้ นึกว่าทำหน้าหมด
แม่ร้องได้ไหมฮะร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
ได้ค่ะ
พร้อมกันนะครับ แม่
มันเหงา จนเหงา อย่างนี้ ไม่มีแสงไฟส่องให้จ้องมองเหงา มันเหงา จนเหงา มันหายไรคนข้างกายอยู่ได้ก็เพียงลำพัง คำว่ารอไม่มีตัว ก็รอเหมือนเดิม มีเงามาเพิ่มพร้อมทุกเติมเสริมด้วยความเศร้า พื้นดินสูงต่ำมันช้ำด้วยน้ำตาเรา วอนเดือนฝากดาวส่องสกาวคลอ เงา ฉันคืน แม้แสงริบหรี่ จากหิ่งห้อยก็คอยเงา คืน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณสุขเลยครับขอบคุณทุกคนครับแล้วก็สวัสดีแม่นะครับทุกคนนะครับที่ดูทางไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากแม่ทุกคนนะครับถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้แล้วแต่ให้อยากให้แม่แล้วก็ทุกๆคนที่ดูทางไลฟ์สดนะครับอยากให้ทุกๆคนเอ็นดูโรงเรียนนี้เหมือนเดิมนะครับผมครับ เอามาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สัญญานะครับแม่สัญญาไหมครับโอเคนะฮะ
ไม่สัญญาไม่สัญญา
ฮะทำไมนะเอาไม่สัญญา
ไม่สัญญา
อ่า ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ก็ฝากน้องๆด้วยโรงเรียนด้วยนะครับแม่นะครับทุกๆคนด้วยนะเดี๋ยวถึงทุกๆคนนะครับที่อยากจะ บริจาคอะไรให้กับน้องๆนะครับยินดีครับผม ไม่จำเป็นต้องผมต้องอยู่ตรงนี้นะครับผมที่อื่นก็แม่ก็มาได้นะครับผมเชื่อว่าคุณครูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับแม่ทุกคนครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอนันต์นะคะอย่าเพิ่งไปนะคะพอดีว่าวันนี้นะคะอนันต์อาศัยภัยพนานะคะก็เป็นตัวแทนนะคะจากแม่แม่แฟนคลับของอนันต์ไมค์ทองคำทุกคนนะคะมอบเงินสนับสนุนให้กับโรงเรียนนะคะซึ่ง เงินสนับสนุนนี้นะคะมาจากกลุ่มของแฟนคลับนะคะ จากกลุ่มสีสันตะวันออกแล้วก็แม่ยุโรปนะคะมอบให้กับทางโรงเรียนนะคะแล้วก็ให้กับนักเรียนหอพักนะคะในการซื้อทีวีนะคะให้กับนักเรียนหอพักนะคะได้รับชมนะคะเพื่อ ได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงวันหยุดนะคะ ค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผอ.นะคะ ท่านผู้อำนวยการมานะโตสมบัตินะคะ รับมอบเงินสนับสนุนการจัดการศึกษา ของโรงเรียนนะคะแล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะที่ จะรับทุนการศึกษานะคะให้นักเรียนเตรียมตัวนะคะ ค่ะก็เป็นเงินที่มอบให้กับทางโรงเรียนนะคะเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาซึ่งเป็นเงินจากแฟนคลับนะคะ ของอนันต์ไมค์ทองคำนะคะมอบให้กับทางโรงเรียน เงินอีกส่วนหนึ่งนะคะมอบให้กับหอพักนักเรียนนะคะเพื่อสนับสนุน ในเรื่องของการซื้อทีวีให้กับนักเรียนหอพักนะคะซึ่งนักเรียนหอพักของโรงเรียนบ้านแม่สุวิทยานะคะมีทั้งสิ้นประมาณ150คนนะคะมีนักเรียนหญิงประมาณ107คนนะคะที่เหลือเป็นนักเรียนหอพักชายก็จะมีนักเรียนที่อยู่หอพักนะคะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะคะจนถึงมัธยมศึกษาปีที่6เลยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะ ค่ะรายชื่อนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจำนวน10ทุนจะ มีทุนการศึกษา2ประเภทนะคะทุนการศึกษาประเภทแรกนะคะคือทุนการศึกษาเพื่อการศึกษาต่อจำนวน2ทุนทุนละ 3,000 บาทนะคะมอบให้กับนายไตรภูมิไม่มีนามสกุลนะคะ เป็นนักเรียนนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 เป็นเพื่อนห้องเดียวกับอนันต์ไมทองคำนะคะเป็นเพื่อนร่วมวงดนตรีด้วยกันตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่4นะคะแล้วก็มีผลงานในการประกวด เพลงพระราชนิพนธ์ระดับประเทศนะคะ ค่ะ ค่ะทุนที่2มอบให้กับนางสาววรรณาจันทิพย์นะคะ อันนี้เป็นนักร้องทั้งคู่นะคะคนหนึ่งนะคะนักร้องลูกทุ่งนะคะอีกคนเป็นนักร้องพระราชนิพนธ์นะคะ ค่ะนางสาววรรณาจันทิพย์นะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 เป็นเพื่อนของอนันต์ชั้นเดียวกันเหมือนกันนะคะเป็นนักเรียนที่มีจิตอาสานะคะตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจช่วยงานคุณครูทุกอย่างเลยนะคะต่อไปเป็นทุนการศึกษาเพื่อการดำรงชีพนะคะจำนวน10ทุนนะคะทุนละ500บาท อันดับแรกนะคะนางสาวมายุรินทร์ปาเตียงนักเรียนชั้นม 2/3 นะคะ ต่อไปนางสาวศิรดาแสงร่มเย็นนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/3 ค่ะต่อไปนะคะลำดับที่3นางสาวจิรพรรักษาน้ำใจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ลำดับที่4เด็กชายธีรเดชคีรีประภาสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/3 เป็นนักเรียนที่มีผลงานนะคะทางด้านการแต่งบทกวีนะคะซึ่งได้รับรางวัลระดับ ชาตินะคะในงานศิลปหัตถกรรมที่ผ่านมานะคะต่อไปลำดับที่5เด็กชายศิรวิทย์วงเกิดคีรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ต่อไปลำดับที่6นางสาวพัชรีคีรีชวลิตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ต่อไปลำดับที่ 7 นะคะ นายอภิสิทธิ์สันสนาพงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 และเป็นประธานสภานักเรียนนะคะ คนใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะ นายอภิสิทธิ์เป็นนักเรียนที่ มีจิตอาสาดีเยี่ยมเลยนะคะ ต่อไปนะคะลำดับที่ 8 นะคะ นายทัศพลฤทธิ์ลัคนา เป็นนักเรียนที่มีได้รับการประกวดการคัดลายมือระดับชาตินะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 ค่ะ ต่อไปนะคะ นายชนะภัยสุภาสิริวัฒน์ ไม่มางั้นต่อไปลำดับที่ 10 นะคะ นางสาวสุรีหัวใจรักคีรีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 นะคะ ค่ะ แล้วก็นักเรียนที่เป็นตัวแทนนะคะ วงดนตรีนะคะ ส่งตัวแทนมา1คนนะคะ แล้วก็นักเรียนที่เป็นแดนเซอร์เมื่อกี้นะคะ ส่งตัวแทน1คนนะคะ รับมอบ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นทุนการศึกษานะคะที่ตั้งแต่อนันต์อาศัยไฟพนานะคะ ได้รับ การประกวดนะคะ ได้รับเป็นแชมป์ไมค์ทองคำนะคะ ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาที่โรงเรียนบ้านแม่สู่วิทยาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งดีๆนะคะที่เป็นโอกาสหลายๆอย่างนะคะ ที่เข้ามาสู่โรงเรียนนะคะ บ้านแม่สู่วิทยานะคะ ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านนะคะ รับชมวงดนตรีนะคะ การแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สู่วิทยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เมืองเหนือแอ่วเหนือ ม่อนแสนวิจิตร ชีวิตชาวดอย
สวยหมอกงามงามงามเมยตระการตา ดินแดนชมม่อนดอยผาภูเขาสง่างามเรื่องวิไล ทะเลหมอกงามสมนามตำนานแม่ตั้งงาใสสวีสแลนเมืองไทยเป็นชายแดนไกลแต่จริงริมเมือง ดอยระบือชื่ออำเภอท่าสองยางระเบิงสวยงามเยืองยางมหาเขาสูงลมพัดลำเพย มนต์คลุยสง่า นแลหมอกงามสุดจานเอื้องเอ่ยผู้สุดาดังเมื่อดอกไม้หมอกงามยิ้มเย้ยยอดดอย มวลเมฆไม้ พระเขียวทิวไพศาลพระแม่อุสุ นาโยนลงไหลมนหินงอกหินย้อย ประกาศยอเผ่าชนยอกะเรียงชาวดอยสายสัมพันธ์ชนกลุ่มน้อยไม่ลอยคล้อยกันเขธานี เมืองท่าสองยางเมื่อหมอกงามชวนพิษทัศนาธรรมแสนวิจิตรเป็นชีวิตชาวดอยวิถี เหมือนเก่าโบราณรูปลำตาลำประเพณีรอยยิ้มละไมแห่งไมตรีแสนสุขฤดีเยือท่าสองยาง มวลเมฆไม้ พระผิวทิวไพศาลพระแม่อุสุ นาโยนลงไหลมนหินงอกหินย้อย ประกาศยอเผ่าชนยอกะเรียงชาวดอยสายสัมพันธ์ชนกลุ่มน้อยไม่ไว้คล้อยกันเขธานี เมืองท่าสองยางเมื่อหมอกงามชวนพิษทัศนาธรรมแสนวิจิตรเป็นชีวิตชาวดอยวิถี เหมือนเก่าโบราณรูปลำตาลำประเพณีรอยยิ้มละไมแห่งไมตรีแสนสุขฤดีเยือท่าสองยาง โอ้เมืองแสนงาม น้ำท่าสองยาง ขอบคุณค่ะ แชทเฟซเด้งยาม6 โมงเช้า บอกว่าเฮาเลิกกันซะนอ รีบพายุกันน้ำตาคลอ จนอีพ่อถามว่าเป็นหยัง เช็ดน้ำตาพัง แล้วบอกพ่อว่าฝุ่น เข้าตา กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบล็อกเฟซนี้จากกัน เป็นอย่างอายคือเห็นจังสันน้องบ่เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่อง